อนนี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สุดกร่างเหมือนกันจากเจ้าของรถมัสแตงคือตอนนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่จะไปยึดรถเป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์แต่ปรากฏว่าเขาถูกขู่จากเจ้าของรถคันนี้เนี่ยมีคลิปบันทึกเอาไว้นะคะมีการโชว์ปืนขู่พนักงานไฟแนนซ์ที่จะมายึดรถแล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามภาพค่ะคุณผู้ชม เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น Part หก นะคะเขาโพสต์คลิปเหตุการณ์เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เนี่ยไปยึดรถคันนี้รถฟอร์ดมัสแตงสีแดงนะคะแต่ปรากฏเนี่ยค่ะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องมีการปิดเทปเอาไว้เป็นตามขั้นตอนการยึดรถนะคะแล้วต่อมามีผู้ชายเดินเข้ามานะคะที่สวมเสื้อสีเขียวกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเดินมาแล้วถือปืนมาด้วยนะคะแล้วก็มาดึงเทปกาวออกจากรถตะโกนด่าเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ด้วยถ้อยคำหยาบคายจากนั้นสตาร์ทรถหนีไปเนี่ยค่ะที่เห็นนี่คือปืนนะคะเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ชื่อคุณฟ้าก็บอกว่าเป็นเหตุการณ์ช่วงบ่ายวันที่สองที่ผ่านมาคือเขากับเจ้าหน้าที่เนี่ยไปยึดรถฟอร์ดคันนี้ตามคำสั่งบริษัทไฟแนนซ์จนทราบว่ารถจอดอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็ไปเคาะประตูไปเจอกับวัยรุ่นคนหนึ่งอยู่ในบ้านก็สอบถามแต่ว่าวัยรุ่นคนนั้นเนี่ยตอบมาด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วจากนั้นก็มีผู้ชายคนนี้เนี่ยถือปืนมาด้วยแล้วก็เล็งไปที่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะลองฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
ไปลงบันทึกประจำวัน
ก็มามาถึงก็สไลด์ปืนชี้มาก็บอกว่าไม่หลบกูยิงหลังจากนั้นเนี่ยก็คือตามคลิปเลยครับ
ค่ะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากคือคิดไม่ออกเลยพี่คือขาแข็งเลยก็เอ้ยจู่ๆมาถึงมาชักปืนอย่างเงี้ยเรา
อืม
ตกใจอ่ะเพราะทุกเคสที่เราเราทำตามขั้นตอนของบริษัท
อืม
อ่าเราไปถูกต้องหมดคือการเจรจาต่างๆเนี่ยคือต้องมีตรงนั้นเป็นพื้นที่ตลาดเป็นแหล่งชุมชน
อ่า
มีคนมาตลาดก็หลายก็เยอะอยู่
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาทำอุกอาจขนาดเนี้ยเดินมาถึงปุ๊บ สไลด์ปืนขึ้นมากลางถนน
อืม
ซึ่งหน้ารถก็จอดอยู่ตรงหน้าตลาดเนี่ย มัน
อึดอัดเลย
คือถ้าเกิดว่า เกิดพลาดพลั้งปืนลั่นขึ้นมา ถ้าเราโชคดีอาจไม่ใช่เราที่เราโดน
อืม
อาจจะไปโดนคนอื่นที่อยู่ในตลาดล่ะ
อืม
คือความสูญเสียมันเยอะอะพี่
ค่ะเรื่องของคดีนะคะพนักงานสอบสวนบอกว่าเรียกให้ผู้เสียหายเข้ามาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุให้มารับทราบข้อหาค่ะ
ครับ